เมื่อก่อนเราให้กินหนอนนกเนื่องจากราคาสูงเราก็ให้แค่เป็นอาหารเสริม แต่พอเราเลี้ยง BSF เนี่ยเราค่อนข้างจะเป็นอาหารหลักเลย ก็คือผสมกับอาหารที่เราให้อยู่ประจำคืออาหารไก่อย่างละครึ่งหนึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายของด้านอาหารไก่มันหายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีประโยชน์สูง แล้วก็เราสามารถจะเอามาแทนหนอนนกได้สบาย ไก่สวยงามนี่เราจะเน้นการพัฒนาให้ไก่มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะไม่ต่างกับไก่ทั่วไปที่เราเป็นไก่เศรษฐกิจทำยังไงก็ขายได้ แต่ไก่สวยงามเนี่ยเราจะต้องให้เขาสวยขึ้นสวยขึ้น แล้วก็อยู่ในลำดับต้นๆ มันถึงจะทำตลาดได้ครับ ไก่นี่เป็นความชอบตั้งแต่พี่เด็กๆเลย จนเลี้ยงจริงจังก็ประมาณ 30 ปีที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังเลี้ยงอยู่ เมื่อก่อนพี่เลี้ยงไก่พี่ต้องซื้อหนอนนกหนอนนกบางฤดูนี่แพงมาก 500-600 บาทต่อกิโล จนเพื่อนแนะนำว่าลองหา BSF มาลองดู เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีประโยชน์สูง แล้วก็เราสามารถจะเอามาแทนหนอนนกได้สบาย และพี่น้อยได้ทดลองเข้ามาเลี้ยง BSF ครับ ตอนที่พี่เริ่มเลี้ยง BSF นะครับก็พอดีกับทางม.ขอนแก่นกับม.ราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเขาจัดอบรม แล้วก็พี่ก็ไปเข้าอบรม แล้วเขาก็มีให้ขออาหารจากแมคโครโลตัสได้ด้วยนะครับพี่ก็ได้ลงชื่อไปก็เริ่มรับอาหารได้ตั้งแต่ตอนนั้นครับคือการดิวติดต่อนี่เราติดต่อผู้ประสานงานของโครงการนะครับซึ่งผู้ประสานงานโครงการทางกลุ่ม CP AXTRA เขาจัดไว้ก็จะติดต่อไปยังสาขา แล้วก็ติดต่อระหว่างสาขากับทางเกษตรกร แล้วพี่ก็จะไปรับตามกำหนดวันที่นัดหมายไว้สะดวกมากครับตอนนี้พี่รับ4สาขานะครับก็มีนครปฐมมีศาลายามีเพชรเกษมและมีอ้อมน้อยครับ ครับอาหารที่รับมาถ้าเราให้หนอนกินเลยก็ได้ แต่ว่าการกินของหนอนจะช้า แล้วก็การเกิดกลิ่นจะเยอะเนื่องจากเป็นอาหารสดเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเรามาหมักทีนี้ก่อนจะหมักเราก็ควรจะสับซอยหรือบดให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใช้การหมักด้วยจุลินทรีย์ EM หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจาวปลวกก็ใช้ได้ทั้งหมดตัดปัญหาเรื่องกลิ่นไปได้ทั้งหมดครับ จากประโยชน์ที่พี่เห็นในการเลี้ยงไก่นะครับไก่แข็งแรงแล้วก็เติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่ให้ประมาณ 25% ของไซส์ปกติไก่ที่โตขึ้นพี่ก็เลยรู้ว่ามันมีประโยชน์เยอะมากและเพื่อจะแนะนำให้เพื่อนๆกลุ่มเลี้ยงไก่ได้เข้ามาเลี้ยง BSF ช่วยได้เยอะเลยครับคือพี่ต้องซื้อหนอนนกเดือนละประมาณ 5,000 บาทนะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็หมดไปเลยนะครับไม่ต้องจ่ายและอย่างที่2ก็คือเมื่อก่อนเราให้กินหนอนนกเนื่องจากราคาสูงเราก็ให้แค่เป็นอาหารเสริมแต่พอเราเลี้ยง BSF เนี่ยเราค่อนข้างจะเป็นอาหารหลักเลยก็คือผสมกับอาหารที่เราให้อยู่ประจำคืออาหารไก่อย่างละครึ่งหนึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายของด้านอาหารไก่มันหายไปครึ่งหนึ่ง พี่ยินดีกับเรื่องนี้มากเลยนะครับแล้วก็อยากจะให้พวกเราไม่จำเป็นจะต้องมองเป้าหมายใหญ่ก่อนนะครับเราเลี้ยงแค่ว่ากำจัดเศษอาหารในครัวเรือนที่เราจะต้องทิ้งเนี่ยเราลองดูว่าประโยชน์มันสูงมากเศษข้าวเหลือเศษแกงเหลือนี่เราให้หนอนตัวนี้กินได้หมดเลยแล้วมันเลี้ยงง่ายมากแล้วก็ศึกษาการเลี้ยงดู